ช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้คุณธวัชชัย ดวงนภาจะพาไปดูโรงเล่นพิพิธภัณฑ์เล่นได้ครับช่วยส่งเสริมการเรียนรู้นอกชั้นเรียนของเด็กอนุบาลในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ
เด็กๆกำลังตั้งใจอยู่กับการระบายสีของเล่นของพวกเขากันครับ เพราะว่าวันนี้เด็กศูนย์เด็กเล็กในพื้นที่ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เปลี่ยนจากการออกไปทัศนศึกษานอกพื้นที่ที่มีปีละครั้ง มาเป็นเชื่อมกับพื้นที่เรียนรู้ในชุมชน อย่างโรงเล่นพิพิธภัณฑ์เล่นได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ที่ผ่านมาจะพาเด็กไปทัศนศึกษาประมาณเชียงราย และด้วยปีนี้สถานการณ์โควิด ก็หาที่ปลอดภัยที่ใกล้ของเราที่สุด คณะครูปรึกษากัน ว่าเรามาที่ใกล้ๆบ้านเราเป็นของเล่นพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์บ้านเราจะปลอดภัยกว่านะคะ
โรงเล่นพิพิธภัณฑ์เล่นได้แห่งนี้มีลานกว้าง มีของเล่นไม้ ของเล่นตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เด็กๆได้เลือกตามความสนใจ เล่นไป เรียนรู้ไป จะเล่นคนเดียว หรือเล่นด้วยกันก็ได้ เป็นการจำลองชีวิต สร้างวินัยเชิงบวกให้เด็กๆ ได้รู้จักแบ่งปัน รอคอย โดยมีทางทีมโรงเล่นและครูคอยเป็นพี่เลี้ยงครับ
สิ่งที่เรามีเนี่ยมีพื้นที่เล่นสำหรับเด็กๆ ก็เลยคิดว่าอยากจะให้เด็กๆทุกคนเนี่ย สามถึงห้า ปีที่ดูแลโดยศูนย์ของอบตเนี่ยค่ะ ได้เข้ามาเล่นสนุกสนานสักที่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากให้เด็กได้เรียนรู้ ได้ซึมซับเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะว่ามาดูของผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของเราที่ที่ของเล่นอ่ะที่เด็ก ปัจจุบันเห็นไหมเขาไม่ได้ได้สัมผัสเลยอ่ะสัมผัสแต่ของเล่นพลาสติกอ่ะใช่ไหมแต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถรู้ว่าอะไรมันคืออะไรแต่จินตนาการเขาอะก็พี่นงก็ดูนะว่าเออเขาก็เล่นตามจินตนาการของเขา
เราก็มีภาพฝันว่าคนในตำบลจะเห็นว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้แหล่งเรียนรู้ที่พาเด็กๆเข้ามาวิ่งเล่น เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ปลอดภัยได้ได้เล่นทั้งกายใจแล้วก็จิตวิญญาณของตัวเองเนาะแล้วก็พ่อแม่ก็ได้พูดคุยกับพวกเราเพื่อที่จะช่วยกันดูแลเด็กๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเรามองว่าเด็กๆก็เป็นพลเมืองของโลกที่ผู้ใหญ่ทั้งหมู่บ้านต้องช่วยกันดูแล
เป็นความสนุกสนานและประสบการณ์ตรงผ่านการเล่นที่เด็กๆ ได้ค้นพบความรู้ด้วยตัวเอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจสู่การเรียนรู้โลกกว้าง ซึ่งโรงเล่นแห่งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนสำหรับเด็กๆ และคนในพื้นที่ต่อไปครับ ธวัชชัย ดวงนภา นักข่าวพลเมือง จังหวัดเชียงราย รายงาน